ผมเป็นรปภ.ใหม่ที่เพิ่งย้ายมาทำงานสายนี้ได้ไม่นาน และต้องย้ายด้วยความจำเป็น เพราะทนงานเก่าไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเจ้านายไม่ดี แต่เพราะที่ทำงานเก่า ซึ่งเป็นไซต์งานก่อสร้างมีแต่เรื่องเกิดขึ้น มีทั้งเรื่องผัวผัวเมียเมีย ทั้งเมาเหล้าตีกัน ไปห้ามก็เกือบโดนลูกหลงเกือบตาย จนคนในแคมป์หลายคนก็ทนไม่ได้เหมือนกัน และเรื่องมันก็เกิดขึ้นจากเพื่อนของผมที่ทำงานอยู่ที่นั่น เพื่อนผมคนนี้เป็นคนเจ้าชู้มาก ก่อนจะแต่งงานมีเมียเป็นตัวเป็นตนก็เปลี่ยนแฟนมาเยอะ คบใครก็ไม่ค่อยยืด ถึงขนาดที่ผมจำหน้าจำชื่อผู้หญิงของมันไม่ได้ พอมันแต่งงานก็ยังไม่เลิกนิสัยเดิม เจ้าชู้เสมอต้นเสมอปลาย แต่ตอนนี้มันไม่ได้เปลี่ยนผู้หญิงบ่อย มีเมียน้อยอยู่คนเดียว แต่ก็ติดเมียน้อยมาก จนครอบครัวมีปัญหาเป็นประจำ ทั้งที่เมียทั้งสองคนก็อยู่ไซต์งานเดียวกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปิดบังเป็นความลับมาได้ยังไงตั้งนาน ก็ต้องบอกว่ามันคือปลาไหลตัวพ่อจริงๆ พอเมียมันรู้เรื่อง รอบแรกทะเลาะกัน มันก็สัญญาว่าจะเลิก แต่ก็สัญญาไปแบบนั้นแหละ ผมเห็นมันยังไปหาเมียน้อยอยู่ดี สุดท้ายเมียมันก็จับได้อีก ทั้งสองทะเลาะกันลั่นแคมป์คนงานไปหมด และมันก็รับปากว่าจะเลิกเหมือนเดิม แต่ผมก็ซื้อหวยไม่ถูกจริงๆ แน่นอนว่ามันไม่ได้เลิก และกลับมาทะเลาะกันอย่างหนัก เมียก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ลั่นแคมป์คนงาน สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจผูกคอตาย มีคนเล่าว่าคืนนั้นเธอร้องโหยหวนจนคนทั้งแคมป์กลัวกันไปหมด หลังจากผูกคอก็ไม่มีเสียงออกมาจากห้องนั้นอีกเลย และกว่าที่ทุกคนจะไปพบศพเธอ เธอก็ตายไปนานหลายชั่วโมงแล้ว คืนนั้นเพื่อนผมดันแอบไปหาเมียน้อย กว่าจะกลับเข้ามา เธอก็ห้อยอยู่บนคานไม้จนตัวม่วงไปหมด อะไรมันจะเลวได้จนเหลือเชื่อขนาดนี้ ตอนเกิดเรื่อง ผมอยู่ในห้องติดกันและก็หลับไปแล้ว แต่พอได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของคนในแคมป์ ผมก็ตื่นแล้วก็รีบไปเคาะห้องเรียก แต่มันก็ไม่ยอมตอบ ผมเลยเปิดประตูเข้าไปเอง จึงได้เห็นศพของเธอเต็มสองตา มันน่าสยดสยองมาก ส่วนตัวเพื่อนผมเองก็นั่งทรุดอยู่กับพื้น แบบคนไม่มีสติ เรียกก็ไม่หัน พูดด้วยก็ไม่ตอบ ผมต้องเป็นคนจัดการให้ทุกอย่าง ทั้งโทรแจ้งกู้ภัยและพามันออกมาจากห้อง ระหว่างการชันสูตรศพ เราก็ได้รับแจ้งมาว่าผู้ตายกำลังตั้งครรภ์ ยิ่งทำให้เพื่อนของผมเศร้าหนักกว่าเดิม หลังจากนั้นมันยังคงอาศัยอยู่ที่ห้องเดิม และหลายครั้งมันได้มาพูดกับผมว่า รู้สึกเหมือนเมียมันยังอยู่กับมันด้วย ไม่เคยไปไหน ผมปลอบใจมันว่าน่าจะเป็นเพราะการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทำให้เพื่อนยังทำใจไม่ได้ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะรู้สึกแบบนั้น แม้ทั้งสองคนจะระหองระแหงกันบ่อย แต่คนเคยอยู่ด้วยกันทุกวันและความผูกพัน ยังไงมันก็ต้องมีการคิดถึงกันบ้าง นานวันเข้า เพื่อนผมก็ยิ่งมีความรู้สึกนั้นแรงกล้าขึ้น แม้แต่ตอนนอนมันยังคิดว่าเมียมันนอนอยู่ข้างๆ หายใจรดต้นคอ บางครั้งก็กำลังเคลิ้ม เมียเอามือมากำรอบคอจนหายใจไม่ออก ตาลีตาเหลือกตื่นขึ้นมาแทบไม่ทัน วันดีคืนดีก็กลับเข้ามาในห้อง ได้กลิ่นเหม็นอับ เหม็นเน่าถึงขนาดเอาสเปรย์อะไรมาฉีดก็ไม่หายเหม็น เหม็นจนได้กลิ่นมาถึงห้องของผม ทำเอาพวกเรานอนกันไม่ได้ และยิ่งไปกว่านั้น ผมยังได้ยินเสียงคนเดินไปมาในห้อง ทั้งที่มันเป็นเวลาที่เพื่อนของผมต้องออกไปทำงาน ซึ่งมันไม่มีใครอยู่ในนั้นแน่นอน ตอนนี้เรื่องผีตายท้องกลมในแคมป์เริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งคนเห็น ได้กลิ่น หรือแม้กระทั่งเจอตัวเป็นๆ ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ เพราะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้มา30กว่าปีแล้ว อยู่มาแล้วเกือบทั่วไทยก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้สักที แม้กระทั่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เชื่อ มีอยู่วันหนึ่ง ช่วงประมาณทุ่มกว่าๆ ผมเห็นประตูเปิดแง้มอยู่ ด้วยความหวังดีผมเลยจะไปปิดให้ พอเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าประตู มันยิ่งเปิดแง้มเข้าไปด้านในมากกว่าเดิม ผมขยับเข้าไปอีก เอื้อมจะไปดึงที่จับ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเข้าไปข้างในห้อง มีแสงไฟด้านหน้าทางเดินสาดเข้าไป พอให้เห็นสิ่งต่างๆข้างใน ผมดันเหลือบไปเห็นร่างของคนห้อยลงมาจากเพดาน ขาลอยต่องแต่ง ตาถลนออกมาจากเบ้า ลิ้นก็จุกปาก ผมดึงประตูปิดด้วยความตกใจ หมุนตัวจะวิ่งกลับเข้าไปในห้อง แต่ดันชนกับเพื่อนที่กลับเข้ามาพอดี พอเห็นหน้าผมเพื่อนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมตอบแค่เมียมึงอยู่ในห้อง แล้วก็วิ่งออกมาเลย ปรากฏว่ามันก็วิ่งตามเข้ามาในห้องผมด้วยเหมือนกัน เพราะมันก็รู้สึกมาสักพักแล้วว่าเมียมันยังอยู่ ผมถามว่าเคยเห็นแบบนี้บ้างไหม มันก็สารภาพว่าเคย ที่ไม่ค่อยอยากอยู่ห้องก็เพราะแบบนี้ เพื่อนขอให้ผมช่วยมันด้วย มันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน และมันก็ไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เมียมันยังไม่ไปผุดไปเกิด และคอยตามรังควานมันแบบนี้ ผมที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี แต่ก็ชอบฟังเรื่องพวกนี้มาก และก็เคยไปฟังมาบ้างว่า เธออาจจะตายโดยที่จิตใจไม่สงบสุข ตายพร้อมกับลูก และอาจจะถึงขนาดอาฆาตแค้นด้วย กับสิ่งที่เพื่อนผมทำลงไป เลยยังคอยวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ทางที่ดีเราน่าจะทำความสะอาดสถานที่และทำบุญครั้งใหญ่ให้เมียเพื่อนผมซะหน่อย เพื่อนผมมันก็เห็นด้วย ผมกับมันก็เลยคิดว่าจะไปเก็บห้องให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะไปทำบุญ ระหว่างที่เก็บห้องอยู่ ผมและเพื่อนก็ต้องขนลุกอีกครั้ง มันไปเจอกับตุ๊กตาผูกคู่กันซุกเอาไว้ใต้ที่นอน ทำให้มันโกรธปนขนลุกที่โดนทำของใส่ และตอนนี้คนทำของก็ตายไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปทำที่ไหนมา เพื่อนผมก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับของแบบนี้ยังไง จะไปถอนของที่ไหน เราเลยพากันเอาไปทิ้งไว้ที่วัดเฉยๆ และตั้งแต่เอาตุ๊กตาไปทิ้ง มีคนเห็นประตูของห้องเพื่อนผมเปิดแง้มเอาไว้บ่อยมาก และคนที่เห็นก็ตั้งใจจะไปปิดให้ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็จะได้เห็นผู้หญิงผูกคอตายอยู่ในห้อง ตาเหลือกค้าง อ้าปากกว้างเหมือนกำลังแสยะยิ้ม ทำเอาทุกคนหวาดกลัวไปตามๆกัน และหลังจากนั้นเมื่อเห็นประตูห้องเปิดแง้มอยู่ ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปปิดอีกเลย แต่ความเฮี้ยนของเธอยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น ต่อให้ไม่มีใครเดินเข้าไปใกล้ ประตูห้องนั้นก็เปิดอ้าออกเอง เพียงแค่มีคนเดินผ่านหน้าห้องไป ประตูก็ค่อยๆแง้มเปิดเสียงดังเอียดอาร์ต คนที่เดินผ่านก็อดไม่ได้ เผลอไปเหลือบมอง ทำให้โดนผีหลอกเต็มสองตา ในที่สุดก็ไม่มีใครกล้าเดินผ่านห้องนั้นอีกเลย แต่ผมไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เนื่องจากห้องอยู่ข้างๆกัน ผมเลยจิตตกมากกว่าใคร จะขอย้ายไปห้องอื่นก็ไม่มีห้องไหนว่าง ไม่มีใครจะเข้าไปอยู่ในห้องนี้แทนผม และดูเหมือนว่าเธอจะชอบหลอกผมมากเป็นพิเศษ ในบางคืนผมจะได้ยินเสียงดิ้นขลุกขลัก เสียงคนหายใจไม่ค่อยออก พยายามสูดอากาศเข้าไป แล้วไอออกมาอย่างหนัก เสียงพวกนี้ทำให้ผมจินตนาการออกว่ามันเป็นอาการทุรนทุรายของเธอ ก่อนจะตายเพราะการผูกคอ ผมบอกเพื่อนไปว่าทนไม่ไหวแล้ว เราต้องหาทางทำอะไรบางอย่าง แต่เพื่อนก็เจอหลอกแบบเดียวกันกับผม ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกัน แต่มันอาการแย่กว่า ถึงขนาดกินอะไรไม่ได้ ร่างกายผอมลงทุกวัน ทำงานก็ไม่ค่อยไหว บอกว่าเหนื่อยและปวดเมื่อยตามร่างกายตลอดเวลา ทำให้สุขภาพทรุดโทรมลงเรื่อยๆ ถ้าจะถามว่าทำไมถึงยังไม่ย้ายไปหางานใหม่ หรือหนีไปอยู่ที่อื่นเลย ก็ต้องบอกว่าปัญหาใหญ่กว่าเรื่องพวกนี้ก็คือเงิน หางานใหม่ก็ต้องหาที่อยู่ใหม่ เสียเงินเช่าห้องอีก แล้วคนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเรามันคงไม่พอแน่ๆ สุดท้ายผมไม่ทันได้หาทางแก้ปัญหาใดๆ ก็เกิดเรื่องขึ้นซะก่อน ในวันนั้นมันนั่งกินเหล้าคนเดียวในห้อง แต่เปิดประตูทิ้งเอาไว้ น่าจะกินไปเยอะมากจนเมา นั่งกินอยู่ดีๆ มันก็วิ่งออกไปที่ถนน พุ่งเข้าหารถเพื่อให้รถชนตัวเองเต็มแรง ผมร้องห้ามแต่เรียกเอาไว้ไม่ทัน มันโดนรถชนจนกระเด็นไปหลายเมตร ผมวิ่งตามไปดู และก่อนที่มันจะวิ่งออกไป มันก็ได้แต่พูดว่ากลัวแล้ว พอแล้วและขอโทษ หลังจากนั้นมันก็หมดลมหายใจเพราะโดนรถชน ผมลาออกจากงานทันที ความรู้สึกผมมันสับสนมาก ไม่รู้ว่าจะรู้สึกเศร้าในเรื่องไหนดี มันตีกันในหัวเต็มไปหมด ในวันเก็บของก่อนที่ผมจะออกจากที่นี่ไป ผมเข้าไปในห้องของเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องผวากว่าการได้เห็นผีตัวเป็นๆก็คือ ผมเห็นตุ๊กตาตัวนั้น กลับมาวางอยู่บนเตียง ผมรีบวิ่งออกมาโดยไม่เหลียวหลัง และไม่คิดจะหาเหตุผลอีกเลย